บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สี่ ที่ข้าพเจ้านางสาวอวิกาหมวดชัง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ Samantā cakkavāḷesu.
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะพุทธัสสะ ตถารักขะ นะโมตัสสะ สัมพุทธัสสะ สรัชชัง
สาธุ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā.
สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคะทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเมตะรุวะนะคะ หะเน เคหะวัตถุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละถะละวิสะเมยักยักขะ คันทัพพนาคา ติ ติ ทัตตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสะวนกาโลอะยัมภพันอะยัมภทันตาธัมมัสสะวนกะโลอะยัมภทันตาธัมมัสสะวนกะโลอะยัมภทันตา บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา ต่อไปนะคะจะเป็นบทสวดมหาสมัยสูตร ตั้งจิตไปพร้อมกันนะคะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัททิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเวหะ อะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกะธาตูหิ เทวะตาเยภุมเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอต ทะโหน อะยังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพ เหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกะธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตนุปสังกะเมกะเม ยามะยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัญปัจเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวา ปุริโส สัมมิชฌิตังวา พาหังปะระปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง สัมมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตา ภะคะวะโตปุระโตปารุระสังปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปวังนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัน ตันระภิกขโวสมาหะสมา ทะหังสุจิตตังอัตตโน นุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เน เนตานิขะ นิคะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเนชา เต จะรันติ สุทธาวิมะลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เยเกจิพุทธังสรณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเหทัง ปะหายะมานุสังเทหัง เทวะกายัง ปะริปุเรนสันติตี อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุสู เทวะตา สันนิปติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะ ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นา นามานิ เท เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิ กะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตันตา สมาหิตา ปุถูสีหาวะสะลีนา โลมะสังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปปะสันนะมะนาวิลา ภิญโญปัญจะสะเต ยัตวา วะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อายัมตติสัตถา สาวะเกสาสะเน ระตะเทวะกายา อภิกันตาเต วิชานาถะภิกขะโว เตจะอา ตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถังขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตะริง สะตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัสสะ มัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธักขุง ทิสาสัพพา ภุดาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเกสาสะเนระเต เทวะกายา อภิกันตาเตวิชานะวิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ คิราหิ อะนุปุพพะโส สัตตะสหัสสาวะยักขา ภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โททะมา มานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ชะสหัสสาเหมะวะตายักขา นานัตตะวินนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สาตาคิราติสหัสสายักขา อานัตตะวินนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อิจเจเตโสระสะสหัสสายักขา นานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง เวสสามิตตาปัญจสตายักขา นานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง วิขูนัง สมิติง วะนัง กุมภีโร ราชคหิโก เว เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภีโร ราชคหิโก โสปาคะ สมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โททะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยสัสสิโน โมทะนามา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง ทะ ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมัตตา จตุโรทิสา ทัฏฐัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กปิลวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกา ทะสะ สะถา มายากุเตนทุ เวเตนทุ วิรูจะวิ ทุโตสหะ จันทโนกามะเสฏโฐจะกินนุคันธุนิคันธุจะ ปะนาโทโอปะมัญโญจะเทวะสูโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพนะโรรา นะโรราชาชะโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวะ ติม ภะรูสุริยวัชสา เอเตจัญเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคา เวสาลาสห ตัญชกา กัมพะลัสสตราอาคูปายาคาสห ญาติภิยา มุนา ทะทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหะรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌะปันตา จิตราสุปันนาอิติเสสะนามัง อะภยันตทานาคะราชานะมาสิ สุปัณณโตเขมะมะ กาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปั อุปัวหะยันตา นาคาสุปันนาสะระณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวริชตันเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภาระภาตะโร วาสะ วัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาทิสมา อสุราธานะเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมูนะมุจี สหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามะกะ สัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพันธมุปาคะมุง สมโยธานิพันทันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโย ตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนสสะเสเต ทัสสะทากายาสัพเพ นานัตตะวินนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวณฑูจะเทวา สะหะลีจะ อะสะมาจะทูเว ยะมาจันทัสสูปะนิสสาเทวา จันทะมาคูปุระคะปุรักขิตา สุริยัสสูปะนิสสาเทวา สุริยะมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะพะลาหะกา วะสูนังวาสะโว เสฏโฐ สักโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชะละมัคคิสิขาริวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพะนิภาสิโน วะรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอะเนชะกา สูเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพปะนันตะวินนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สะมานามหาสะมานา มานุสามานุสุตตะมา ขิทธาปะทูสิกา อาคูอาคูมะโนปะทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตะวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวา ยัสสสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพมานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมหา อะรุณา อาคูเวขะณะสาสหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขา อาคูเทวา วิจักขณา สทามันตา หาระคะชา มิสสกา จะ ยะสัสสิโน ทะ ถะนะยัง อาคา ปะชุนโน โย ทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กันถะ กา จะ ยะสัสสิโน ลัมพิตวากามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสะวา นิมมานะระติโน อาคู อะถาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เยจัน เยจัญเย สะทิสา สหปะวุฑฒะชา ปะวุฑฒะชาติมะขีลัง โอคะติณณะ มะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะ อะสิตาติตัง สุพรัมมา ปะระมันโตจะ ปุตตา อิทธิมะโต สหะ สนังกุมาโร ติสโสจะ โสปาคะ สะมิติง วะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมา ภิติฏฐะติ อุปปันโน ชุติมันโต พิสสามะ พิ พิสสมากายโย ยะสัสสิโส ทะเส ทะเสฏฐะ อิสสราอาคู ปัญเจกวะสะวันติโน เตสัจจะมัชฌะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สิน สินเท เทเว สะพรัหมะเก สาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คะ คัณหะถะ พันธัตถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญ จิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสะยิปา ปาณินาตะละมาหัจจะ สะรังกัตตวานะ เภระวัง ยะถาปาวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโสปัญจุทาวันติสังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัตถา สาวะเกสาสะเนระเตมามาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสะนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชะยุงสัพเพวิชิตสังคามา ภยาตีตายะสัสสิโนโมโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ สาธุ